เฮีย Valentine ปีนี้มีคู่กันแล้วนี่ แต่กูยังไม่มีไว้เฮีย <laughs> ไอสัตว์ Chil-P
babyG is here.
2021 Valentine เฮีย เอ้ย เอ้ย วาเลนไทน์ปีนี้ให้ได้เดินควงแฟน ถ้าคุณรอฝันนี้คุณจะได้ควงแล้ว กูเดินคนเดียวแบบว่าวังเวง และ look at me ที่กำลังเดิน in the house อยู่คนเดียวเตง Compared molley แบบกำลังเพลิน และใจกูให้เธอไปหมดแล้ว วาเลนไทน์ปีนี้ให้เดินควงแฟน ถ้าคุณรอฝันนี้คุณจะได้ควงแล้ว กูเดินคนเดียวแบบว่าวังเวง และ look at me ที่กำลังเดิน in the house อยู่คนเดียวเตง Compared molley แบบกำลังเพลิน และใจกูให้เธอไปหมดแล้ว กูให้ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เธอเดินเข้ามาอยู่ในใจ สุดจะท้อทุกทีตอนเห็นเธอเดินออกไปอยู่กับใคร she เดินเข้ามาพร้อมดอกไม้ she บอก she ไม่เอาเจ็บเกือบตาย เจ็บเกือบตาย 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 เจ็บเกือบตายไปดิเฮีย ไม่รู้เหมือนกันในใจมันคิดอะไรอยู่ smile เข้าไว้สักวันมึงต้องเข้าใจกู กูไม่ได้ใจมึงสงสัยจะผิดแผน โทษเสียเวลามารู้ไอ้เฮียไม่ผิดแน่ คุยกับเธอตั้งนานจนผมจะโคตรจะติดใจ เธอน่ารักเกินจนผมจะอดกลั้นบีบน้ำตาจนเห็นเธออยู่กับมัน ไม่ได้ต้องการเป็น friend สำหรับฉัน กูต้องสู้ต่อก้าวต่อไม่กลับหลัง ต่อไม่กลับหลังตอนเธอนอนก็อยากจะนอนก่อนอีกไม่นาน baby ช่วยรอหน่อย มี moment ตอนเศร้าแล้วรอปลอบคำในใจเป็นร้อยผมรอบอกโปรชีช่วยพูดให้ผมนะพอหน่อย โทษที่ช่วยพูดให้ผมนะพอหน่อย I love you my darling และนี่มันคือความจริง และนี่มันคือความจริงที่กูต้องเจอมาแสนนานเพราะเธอมีค่าว่าแสนล้านเพราะเธอมีค่าว่าแสนล้าน ตอนเธอนอนก็อยากจะนอนกอดอีกไหมนาย baby ช่วยรอหน่อย มี moment ตอนเศร้าแล้วรอบอกความในใจมีเป็นรอยผมรอบอกโปรชีช่วยพูดให้ผมนะพอหน่อย วาเลนไทน์ปีนี้ให้ได้เดินควงแฟน ถ้าคุณรอฝันนี้คงจะได้ควงแล้ว กูเดินคนเดียวแบบว่าวังเวง และ look at me ที่กำลังเดิน in the house อยู่คนเดียวเตง Compared molley แบบกำลังเพลิน และใจกูให้เธอไปหมดแล้ว